สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมสไตล์อังกฤษกันนะคะ นั่นก็คือสโคน หอมมากนะคะ นี่แล้วก็ทานกับแยมสตรอเบอรี่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ จริงๆทานกับคอตเทจชีสก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งแบบนี้ นี่นะคะ หอมมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ใส่แยมลงไป มีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ เบาๆเนาะ ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมแป้งเค้กผสมกับน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ผงฟูค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอแป้งน้ำตาลเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เนยเย็นลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการสับนะคะ ให้เนยเข้ากับตัวแป้งค่ะ ให้เหมือนเป็นแบบ เหมือนลักษณะของครัมเบิลนะคะ พอเราสับเนยกับแป้งนะคะ ได้ลักษณะเหมือนครัมเบิลละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติมส่วนผสมของ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็นมสดค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราจะใช้มือนวดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ พอเรานวดแป้งเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาวางรองไว้บนพลาสติกแรปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ซ้อนชั้นแป้งนวดนวดแป๊บหนึ่งนะคะ กดกดนะคะ แล้วก็ตัดครึ่ง แล้วก็เอามาซ้อนกันนะคะ แล้วก็กด กดลงไป ทำให้มันซ้อนชั้นแบบนี้ไปประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ ใช้ที่นวดขนมปังที่รีดขนมปังก็ได้นะคะ rolling pin เนาะ พอซ้อนแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพับ ตัวแป้ง แรปไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็นนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เราพักแป้งนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกมา ตัดแล้วก็พับอีก ครั้งหนึ่งนะคะ เราจะรีดแป้งนะคะ ให้หนาประมาณ ส้มหนาใช้ความหนาประมาณ2เซนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดนะคะ เราจะใช้พิมพ์นะคะ ใช้พิมพ์5หรือ6เส้นผ่าศูนย์กลาง5หรือ6เซนก็ได้นะคะ ใช้ชุบแป้งจุ่มแป้ง แล้วก็กดลงไป เดี๋ยวเราเตรียมถาดอบไว้นะคะ แล้วเราก็หยิบขึ้นมา เดี๋ยวแป้งที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดอีกรอบนึงนะคะ ทำจนแป้งหมดเลยค่ะ นะคะ พอเรา กดแป้งนะคะได้ ประมาณนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณ6ชิ้นนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ เราจะทาหน้านะคะด้วยนมสด เอาเข้าเตาอบกันค่ะ เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาทีนะคะ แล้วก็ลดเหลือ 180 องศาอีก 5 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวข้างหน้าจะไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาทาด้วยนมเนาะ แต่ว่าถ้าอยากให้ไหม้ก็ทาด้วยไข่ได้เลยนะคะ